ผู้บัญชาการทหารสูงสุดตรวจเยี่ยมการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงในการฝึกร่วมกองทัพไทยประจำปี 2559 ค่ะ การฝึกร่วมกองทัพไทยประจำปี 2559 ทำการฝึกในห้วงเดือนมีนาคมถึงเดือนกรกฎาคม 2559 โดยมีแนวความคิดในการบูรณาการด้านการฝึกด้านยุทธการ การส่งกำลังบำรุง การปฏิบัติการพลเรือน การระดมสรรพกำลังเพื่อการทหาร การพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง การรักษาความมั่นคงภายใน การบรรเทาสาธารณภัย และการปฏิบัติการร่วมกับส่วนราชการพลเรือนโดยในวันนี้นะคะที่เนินคนดูสนามฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่ 2 ภูลำไยอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาพลเอกสมหมายเกาตีระผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานการตรวจเยี่ยมการฝึกการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงในการฝึกร่วมกองทัพไทยประจำปี 2559 ค่ะโดยมีพลเอกพิสิทธิ์สิทธิสารเสนาธิการทหารบกพลเรือเอกนฤทธิ์ประทุมสุวรรณผู้บัญชาการกองเรือยุทธการพลอากาศเอกสุทธิพงษ์อินทรียงผู้บัญชาการกรมควบคุมการปฏิบัติการทางอากาศและพลเอกหัสพงษ์ยุวนะวันธนะผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมชมการฝึกในครั้งนี้ด้วยนะคะโดยมีพลโทวิชัยแชจอหอแม่ทัพภาคที่ 2 ให้การต้อนรับสำหรับการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงคือการฝึกตอบโต้การรุกรานจากภายนอกประเทศในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะโดยการใช้กำลังกรมทหารราบเฉพาะกิจปฏิบัติการร่วมกับกำลังทางอากาศทำการยับยั้งสกัดกั้นกำลังของฝ่ายตรงข้ามที่รุกรานจากภายนอกประเทศเข้าสู่ประเทศไทยเพื่อสถาปนาแนวตั้งรับตามแนวชายแดนโดยมีกำลังพลทางบกของกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งประกอบไปด้วยกองบังคับการเฉพาะกิจกรมทหารราบกองทัพภาคที่ 2 จัดจากกรมทหารราบที่ 3 และกำลังทางอากาศประกอบไปด้วย F-16 จำนวน 2 ลำ Gripen จำนวน 2 ลำ Alpha Jet จำนวน 2 ลำ F-5 จำนวน 2 ลำ และระบบ UAV จำนวน 1 ลำ ทั้งนี้ค่ะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของกองทัพไทยในการที่จะป้องกันประเทศต่อไป